พอดีมีเพื่อนมาถามว่าทำไข่ตุ๋นยังไงนะคะ ก็เลยวันนี้จะทำไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นเนียนเด้งให้ดูนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จะใช้ไข่สองฟองนะคะ เราจะตวงน้ำกับไข่ว่าเท่าไหร่ดีนะคะ บางบ้านเนี่ยเราไม่มีเรียกว่าอะไร ถ้วยตวง บางทีเราไม่มีถ้วยตวงนะคะ เราก็จะเอาไข่เนี่ยใส่แก้วน้ำอย่างนี้นะคะ นำหนังสติ๊กมารัดให้ระดับของไข่ของเราเอาไว้อะค่ะ ว่าเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้เอาระดับน้ำอันนี้ค่ะ ไปตวงน้ำ จากนั้นเราก็เทไข่ออกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตวงน้ำนะคะ ไข่ตุ๋นที่เราทำวันนี้จะอยากได้เนื้อที่เหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นก็คือเนียนเด้ง เราจะใช้น้ำเป็นสามเท่าของไข่นะคะ ก็คือเราเทลงไปตรงให้ตรงกับระดับของหนังสติ๊กที่เรารัดไว้อะค่ะ สามครั้ง ใส่ลงไปในชามไข่นะคะ สอง สามค่ะ เพราะว่าเราเราไม่ทราบว่าไข่ที่เราได้มาเนี่ยเบอร์อะไรใช่ไหมคะ แล้วบางบ้านก็อาจจะไม่มีถ้วยตวงค่ะ แล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ นะคะ ถ้ามีเป็นน้ำเนี่ยแทนที่จะใช้น้ำเปล่าก็ใช้เป็นน้ำซุปน้ำสต๊อกก็ได้ค่ะ ตามชอบแต่ลิลลี่ไม่อยากทานน้ำสต๊อกนะคะ หรือแบบผงซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ คน คนให้เข้ากันไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าไปตีให้มันเป็นฟอง เพราะว่าเราอยากได้เนื้อที่เนียนเด้งอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เดี๋ยวเราต้องไปกรองด้วยกระชอน เราก็แค่คนให้เข้ากันค่ะ เติมซีอิ๊วขาวหรือโชยุประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ใช้เป็นน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เค็ม แล้วก็เกลือ เกลือป่นนะคะ ลิลลี่ก็จะใช้เกลือชมพูเหมือนเดิมนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเรานำไข่ที่เราผสมไว้มากรองนะคะ กรองเพื่อที่จะได้ไข่ที่เนื้อเนียนค่ะ โอ้ล้นล้นล้นส่วนที่เป็นไข่ขาวแบบนี้เราไม่เอานะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปค่ะ ที่เป็นเมือกวุ้นๆเมือกเมือกเนี่ยนะคะ เทไข่ที่เรากรองไว้ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ที่จะตุ๋นนะคะ พยายามหาภาชนะที่ ขนาดใกล้ๆกันนะคะมา จะได้สุกพร้อมๆกัน พอดีลิลลี่มีถ้วยอย่างนี้แค่สองใบนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ จากนั้นเราจะปิดหน้าด้วยฟอยล์ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ไข่ตุ๋นของเราเนี่ยหน้าโดนน้ำหยดลงไป แล้วก็เป็นการเก็บอุณหภูมิตอนที่เรานึ่งด้วยค่ะ ห่อ ห่อฟอยล์ทุกอันนะคะ จากนั้นเราก็เรียงไข่ที่เราหุ้มฟอยล์ปิดฝาแล้วนะคะ ใส่ลงในภาชนะที่เราจะนึ่งค่ะ นำลังถึงนะคะ มาต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราจะหรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ พอหรี่เป็นไฟอ่อนน้ำจะค่อนข้างนิ่งแบบนี้นะคะ เราก็ยกไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ นึ่งด้วยไฟอ่อนประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ
วางหน้าด้วยปูอัดหรือกุ้งสุกตามชอบพอวางครบแล้วเราก็จะปิดฝาฟอยล์กลับนะคะ แล้วนึ่งต่ออีกห้านาทีค่ะ ปิดฟอยล์แล้วก็ปิดฝา นึ่งต่ออีกห้านาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ เราก็จะปิดเตาแล้วค่ะ แล้วก็เปิดฝานะคะ มาดูไข่ตุ๋นที่เราได้กันค่ะ ลองเปิดฝาดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าเนียนเด้งสวยเลยค่ะ
นำขึ้นมาโรยต้นหอมนะคะ เรียบร้อยรับประทานได้ค่ะ มาดูเนื้อไข่กันนะคะ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดู นี่ค่ะ นุ่มๆเลยนะคะ หน้าก็เนียนค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ